สัตว์มันเป็นสูตรมึงรู้จักเปล่า ใครที่สนใจร่วมทายผลฟุตบอล Premier League ประจำเดือนสิงหาคมนะครับ มีรางวัลต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad และเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้นะครับ แอดไปที่ LINE @sportclick ได้เลย มาทุกคน แฮร์รี่เคนหมวย เชี่ยไม่รู้ว่าตัวเองคิดดีหรือคิดโง่ 130,000 ผมหมดแล้วครับ ผมซื้อบวก4มาประมาณเกือบ 70,000 อ่ะ 60,000 ไปปลายๆอ่ะนะครับ แล้วก็ซื้ออะไรทั้งหมดอีกก็ประมาณ 50,000 บวกอ่ะนะครับทุกคน ถ้าเกิดผมตีติดก็ได้เล่นครับ 130,000 ล้าน ถ้าเกิดตีแตก 130,000 ล้าน หายควับไปกับตานะครับ ผมใช้สูตรผมเลยแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ Yes yes ตึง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  ใครแช่งกูไอ้สัส ใครครับ
น้ำราดตัวหน่อยได้ไหมครับ
น้ำราดตัวอีกแล้วเหรอครับน้องชายพอก่อน โอ้โห100ไลค์ไม่ถึงเอาไป100 บาทขอบคุณมากครับสำหรับโดเนท100 บาทเมื่อสักครู่นะครับ
พี่เช็คดีวันนี้ได้เงินโดเท่าไหร่แล้ว
งั้น ไปแล้วโดเท่าไหร่แล้วไปเลยไปเลยไปเลย มาครับทุกคน หลังจากผมตีนักเตะล่อไปกว่าโอ้โห ล่อหน้าพังอะครับทุกคนติดเถอะ กูขอ ไป ไอบอลไม่เคยตีแตกว่ะ ไอบอลไม่เคยทำให้ผิดหวังว่ะขอบคุณชาวแช่งใครแช่งกูมึงแช่งมา5เบนเซม่า 21 TY สถิติผมในการตีบวก5 21 TS อ่ะโอ้ยทุยเบนเซม่า 21 TY นะไม่ไอ้ 21 TS นะไม่ 21 TY สถิติผมว่าการตี 21 TS อ่ะตอนเนี้ย 100% ยังไม่เคยแตกครับ เฮ้ยเฮ้ย
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
มาครับทุกคน โด3หลอดกูตี5หลอดยังแทบไม่ติดนะครับในชั่วโมงนี้3หลอด
เป็นเหี้ยไรครับเข้าเข้าออกออก
เป็นเฮียอะไรครับเข้า มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรรู้จักเปล่ามันเป็นสูตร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 สัตว์มันเป็นสูตรรู้จักเปล่ากูบอกแล้วไงมันเป็นสูตร กูบอกแล้วมันเป็นสูตร ไอโซมึงเอามา มึงเอามา มาทุกคน ผมว่าต้องตีแล้วเดี๋ยวผมใช้กันแตกด้วยนะครับทุกคน เข้าไป ย้อนกลับ เปลี่ยนทีม นะครับ เข้าไป ย้อนกลับ สลับทีมมาทีมเดิม เข้าไป ซึบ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  จัดไป
นะโม
มาครับทุกคน ผมว่าถึงแก่เวลาละ ซอนฮึนมินจริงๆผมอยากตีล่อมากแต่ว่าเขาไม่มีตัวอะไรให้ตีล่อเลย นะครับคือผมกับการตีบวก5สถิติผมนะแทบ 100% นะครับแทบ 100% การตีบวก มาครับ ป้ายฟ้าเมาส์หาย เมาส์หายแล้วจะกดคลิกยังไงล่ะครับบ้าบอมุกอะไร
เสี่ยโป้ยังไม่ตายกรมราชทัณฑ์แจงอย่าหลงเชื่อข่าวปลอมปัจจุบันถูกคุมตัวอยู่เรือนจำพิเศษ
เควินเดอะบอย
หนึ่งคนมันก็มีหลายท่า แต่สงสารหมาที่มันมีท่าเดียว
21 TS บวก5
Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way.
เซียงครับทุกคน ตำนานบวก5เอเซียง เดี๋ยวพี่เปิดจอแล้วพี่แอบนะยังไม่ดูนะ ดูเลยแล้วกัน
แอกเชื่อผม
ต้นคลิปกูมี120,000ตอนนี้ 100M กูจะรั่ว เหี้ย กูตลกในโชคชะตากูชิบหาย ไอ้สัตว์ กูเติมเป็นหมื่นเพื่อได้เงินแสนเอ็มไอ้เหี้ย กูทำอะไรอยู่ยัดนานนม โอ้ยัดกระเบื้อง กูจะหลุด
ไม่เป็นไรพี่ถือว่าเข้าโครงการแตกเป็นเพื่อนกัน
แตกเป็นเพื่อนกัน กูจะหลุด มา เอฟเฟนแบกบวก5 icon สูตรไม่พับจอจ้องตากับแม่งนี่แหละ
คนดูชอบแช่งให้แตกงั้นพี่ตีให้แตกหน่อยได้ไหมครับกูจะได้ไม่เสียใจที่แตก
คนดูชอบแช่งให้แตก เฮ้ยวิทย์ เอาให้ติดเอาให้ติดดิวิทย์แตกที่อะไรอ่ะ นะครับ เควินเดอะบอย ไปเลยไปเร็วเลย ทำไมเอฟเฟนแบกมันไม่ติดวะ เดอะบอยนี่แม่งติดจังเลยสัส